ตั้งแต่ที่คุณซีเขาเปิดประตูลงมาค่ะบุ๋มเห็นว่ามีดวงวิญญาณดวงหนึ่งเดินตามคุณซีมาตลอดเลย บุ๋มก็รอจนเขาเข้ามาในนั่งในบ้านบุ๋มใช่ไหมคะ
ดวงวิญญาณเป็นแบบไหนอะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้หญิงค่ะแต่งองค์ทรงเครื่องจัดเต็มเป็นชุดมโนราสวมเสื้อที่หัว
เออ
ลักษณะหน้าตาเหมือนกับคุณซีเป๊ะเลย
เฮ้ย
ถ้าให้พูดง่ายๆเหมือนฝาแฝดกันเลยอะค่ะ
อืม
เขาเนี่ยมองมาที่คุณซีด้วยสายตาแห่งความอาฆาตแค้นตลอดภาพอีกอย่างที่เขาให้บุ๋มเห็นเนี่ยคือเขาให้บุ๋มเห็นเป็นฝาแฝดมโนราคู่หนึ่ง
อืม
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งหน้าตาเข้มๆทั้งสามคนเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆเลย ตัวของมโนราที่เป็นดวงวิญญาณนะคะเขาเป็นแฟนกับผู้ชายคนนี้
ครับ
แล้วระหว่างที่เขาคบกันเนี่ย เขาให้บุ๋มเห็นว่าคุณซีเนี่ยแอบคบกับผู้ชายคนนี้ แล้วก็รวมหัวกันหลอกดวงวิญญาณคนนี้ไปให้คนฆ่า
โอ้
เพื่อที่คุณซีจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันเหมือนอย่างเปิดเผยไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆทีนี้พอคุณซีเขาฟังทุกเรื่องที่บุ๋มเล่าจนเสร็จอะค่ะเขาก็บอกว่า
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาเชื่อ
แสดงว่ามันต้องมีเหตุกับตัวเขามาเออ
ใช่ค่ะ เขาตั้งใจมาตั้งแต่บ้านเลยนะคุณบุ๋มว่าถ้าวันเนี้ยคุณบุ๋มไม่เห็นเนี่ยซีจะแค่ดูดวง แต่ถ้าเห็น
อ่า
แล้วสามารถบอกได้
อืม
จะเล่าทุกเรื่องให้ฟังอย่างละเอียด คุณซีนะเขาป่วยตั้งแต่เด็กคลอดออกมาต้องอยู่ในตู้อบเลยอะค่ะ
อ่าอืม
ในขณะที่คุณแม่เฝ้าลูกอยู่ที่โรงพยาบาล คุณแม่เขาจะฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงสวยมากๆหน้าตาคมเข้ม
อืม
แต่งเครื่องทรงเต็มสวมเสื้อที่หัวเป็นมโนรา
อืม อืม
ยืนมองไปที่ลูกเขาเนี่ยด้วยสายตาแห่งความอาฆาตแค้นตลอด พอฝันบ่อยๆค่ะคุณแม่เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันคุ้นหน้าคุ้นตา
อืม
เอ่อมโนราในฝันจังเลย
อืม
มันเหมือนแบบเราเคยเห็นกันมาที่ไหนมาก่อนอะ เขาก็พยายามนึกย้อนไปค่ะ เขาไปคิดได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาฝันถึงมโนราคนเนี้ยตั้งแต่วันที่เขารู้ว่าเขาตั้งท้อง วันแรกที่เขาตั้งท้องใช่ไหมคะตกตอนกลางคืนนั้นนะคะ เขาเห็นว่ามีมโนราคนหนึ่งกำลังลำอยู่ในงานงานหนึ่งหลังข้างๆเนี่ยก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งเหมือนตีกลองให้จังหวะมโนราในการลำอ่ะแล้วก็มองไปที่มโนราด้วยสายตาเหมือนชื่นชมมากๆค่ะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ก็ลำลำลำไปเรื่อยๆเขามาหยุดที่หน้าแม่ของคุณซี
อืม
แล้วเขาก็เอานิ้วชี้เนี่ยค่ะเสียบเข้าไปในท้องของคุณแม่
เออ
เหมือนแทงเข้าไปทะลุในท้องเลยนะคะ
อืม
คุณแม่เขาปวดเหมือนคนหน่วงในท้องมากๆค่ะ ครู่เดียวค่ะก็มีเลือดและก้อนเลือดไหลออกมา
อืม
ไหลเหมือนคนแท้งไหลทะลักทะลักออกมาเลยค่ะ